มาช่วยข้างหน้าหน่อยก็ดี
ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหน้ากันหมดเลย
ยิงจากไหนวะข้างหลังหลังหลังตัวตันตัน
อย่ายิงกล้องเด้อ
ตัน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 
ตึกตึกเอ้ย
แทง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 เอ้ยเฮโลโลโล
เอ้ยดักยิงหลัง แม่งหันหลังอีก เอ้ย โอ้เปลี่ยนแม็ก อยากได้ก๊อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ก็อยู่ข้างหน้าอยู่ ยิงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้นี่ restart เครื่อง
อ๋อเดี๋ยวรีให้
เยอยู่เลยอยู่
คนเดียวก็ไหวมั้ง
บอทมีเลือดวะ
ไม่มันมันไม่มีเลือดแต่มันล้มได้แค่เลย
ร้อยสามสิบวิ ล้มได้ก็ช่างแม่งดิ
ก็มันช่วยในเราเรื่องฮิวไง มันช่วยเราแบบเวลาเราล้มเนี่ยเรียกบอทมันจะมา
เออบอทมันยังทำตามนะเว้ย เล่นกับคนนี้ไม่ได้เลยเล่นคน
คนแม่งเรียกไม่มาเลย
เช็คดีกล้องได้พังไปบ้างเนี่ยเดี๋ยวเผื่อไว้ยิงอะไรอย่างงี้
ยัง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 ไม่ได้ยิง เดี๋ยวดูก่อนถ้าประตูวันนั้นมันไม่เปิดก็ยิงกล้องได้เลยสไนสไนสไน
ก็ยิงดีครับ
มันยิงไม่แม่นอ่ะยิงไม่แม่นเข้าใจไหม โอ้เลือดไปหมด โอ้โดนอีกแล้ว ครับ
เฮ้ยมาช่วยทางนี้มาช่วยทางนี้หน่อย
ครับ โอ้โหเต็มเลยข้างนอก อยู่ข้างนอกบึม แบบหยิบกัน ครับ นะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปเองผมไปเอง
โอ้โอ้ กระสุนหมดว่ะ drop drop เลยนะ
มันผมมีอยู่อีกถุงนึงอ่ะ drop เลยก็ได้
วางละ drop ละ drop ละ drop ละ ไม่รู้
เออเจอ อ่าแฮก แฮกโคตรนานไม่มีความรู้ด้านเทคโนโลยี ตึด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 
Here we go again. The drill's stuck.
อ้าว
We need to get it fixed.
เครื่องเจาะเครื่องเจาะเครื่องเจาะ
กด แบบแบบ แฮกอยู่ ไหวป่ะน่ะเลือดลดวูบเลย
ไม่ไหวไม่ไหววะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอแป๊บต้านอีกหน่อย เรียกบอทไปก็ได้เอาปืนชี้ไปที่บอทอะที่มัน
โอ้ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
กำลังไปกำลังไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียกบอทมาเร็วมาเร็ว
นี่ซ่อมเครื่องก่อน เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ซ่อมเลยซ่อมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอง
โดนโดนยิง วาร์ป เรียบร้อยไป
ไปไปไป
เสียแล้วเสร็จแล้ว
รอรออีก รออีกกี่วิเนี่ย รออีกสิบเจ็ด
ไหนประตูนั้นเปิดมาดูดิ
มันมันอยู่ข้างในประตูมันอยู่ข้างใน
ยังมาวิ่งวิ่งวิ่ง
อีกหนึ่งวิ เสร็จแล้ว
ร้อย
โนประตูแม่งไม่เปิดอ่ะ
ไม่เปิดอ่ะ
เออ
ประตูไหนวะ
เดี๋ยวต้องไปถามไอ้นั่นก่อนงั้นถามคนที่เขาทำเป็นอ่ะยิงกล้องไปเลยอยากยิงก็ยิงไปเลย
ประตูไหนบอกมาดิ
มันจะอยู่ตรงเนี้ยประตูเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยเลยแหละ ตรงเนี้ยมันจะเปิดออกเลย
ใช่ ฮะ
เดี๋ยวไปถามคนที่เขาทำเป็นก่อน
งั้นยิงกล้องให้หมดเลย
ยิงไปเลยอยากยิงยิงเลย วางกระสุนเนี่ย วางไว้ตรงไหนวางไว้ตรงไหนดี
เพิ่งวางเมื่อกี้นี่เอง
วางเดี๋ยววางไว้ข้างหลังกัน
แล้วยิงตอนนี้จะทันเหรอวะ
มาเอากระสุนกัน
เฮ้ยเฮ้ยแทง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 
อ้าวโอ้โหเลือด
แทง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 
กลับมาก่อนกลับมาก่อน แป๊บแป๊บเดี๋ยวไปจุดไฟก่อน จุดย่างไฟอ่ะจุดแล้วใช่ปะ
แล้วจุดแล้ว ตาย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 
จะรอดไหมเนี่ย
ไปถามใหม่ดิเร็ว
ฮะ ถามใครอ่ะ
ๆอ๋อก็ไปถามคนที่เป็นน่ะแล้วเดี๋ยวก็เล่นใหม่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถามยิงกล้องไปแล้วนี่ ค่อยถามอีกรอบหนึ่งก็ได้ รอบหน้า
ก็เล่นใหม่ไงค่อยถามโอ้ยดาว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 
ถ้าดาวอ่ะ หันกระบอกปืนไปทางบอทแล้วก็กด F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  เดี๋ยวมันก็มาหาเอง
เฮ้ยตัวโล่โล่โล่
คือบอทมีประโยชน์กว่าคนอีก บางครั้งนะ เสียมันโง่ไปหน่อย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยแทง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 
ไหนไหนโอ้โหกลับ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 เลยกลับเลย ใครเรียก
อืมกูดักตรงนี้เลย
ระวังหลังด้วย มันมาทางลิฟต์แล้ว
อืมแล้วใครยิงเล่นวะ
ไม่รู้ บอทนะ
อืมหัวแตก เสร็จยัง
ไม่รู้อ่ะ น่าจะยังไม่เสร็จอ่ะ ถ้าเสร็จแล้วมันจะมีตัวอักษรใหญ่ๆขึ้นมา ตำรวจแค่หยุดโจมตี โดดสน โอ้โห มันดัก
แทงของใครมามามา
อืม รีโหลดเหรอ ปึ๊บ โอเค
โอ้มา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 
ถอยถอย
พร้อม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 จะมาจะมา
อะไรเคลียร์
มันมูฟมูฟแล้วฮะมามา
อ๋อ สาม
มึงก็มาสักทีดิ
สอง หนึ่ง
ตำรวจภาษาอะไรเนี่ย
บุก ไม่มีอะไรเลย <laughs> What
อ่ะแล้วมึงมูฟมูฟมึงไปไหนเนี่ยโอ้เจริญตำรวจ
ตำรวจบอดโง่
เดี๋ยวว่ะ
มายัง
หลบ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  อ้าวดาวเลยเฮ้ย
เรียกบอทเรียกบอท เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เออให้บอทช่วยไป
หน้าบอดแม่งไม่อยากจะมองแม่งน่ากลัว
มันก็ธรรมดามันก็เหมือนเรา แค่ใส่หมวก แค่ใส่หน้ากากเอง
อืมอยากยิงนี้เนี่ย
เดี๋ยวหลังจากนี้วิ่งเลยนะ ถ้าเอาเงินเสร็จแล้ว
ไปถอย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 
เรียกบุ๊กกลับมา
เฮ้ยทำไม หมวกตำรวจมันเยอะเลยฮะ
บอทสไลด์ดื้อบอทสไลด์ได้ เฮ้ยทางทางลิฟต์มา
รีบ
โอ้ยตัวใหญ่
แทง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 
หลับ
โอ้ไม่เฟี้ยวเลยแทง
หมดง่าย easy ตรงเงี้ยมันง่ายเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย
วิ่งเลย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 
วิ่ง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  เอาทางลัด อุ้ย no ต้องได้ อี พี โดครับป้าต้องได้ตังค์นะนะ
Get the bags out, get the money!
โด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 
โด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 
โอ้เร็วจัง
โดโด
โคตรเร็วเลย ใครจะไปทัน
การโดเป็นจิตวิญญาณ
ตังปึกใหญ่
Holy shit! There's lots of it! Grab it, boys!
อ้าว
เก็บ เก็บ
โอเค ไม่ช้าจุง
เก็บ ไม่มี skill
มันต้องเป็นโจรที่แท้จริงมันถึงจะเก็บเร็ว
ยังไม่ได้อัพสายอื่น
กวนตีน
อัพแต่ อัพแต่ sharpshooter
จะเตรียม มันมีอัพด้วยเหรอ
วิ่ง มันมีกด tab ไงแล้วมันจะมีเรื่องสามอะ
เอ๊ะอู้
วิ่งเลย ไปไม่ต้องสนใจเคสเคสตรงเคเซอร์อะไรไม่ต้องสนใจ
ไปแทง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 
แทงอะไรไม่ต้องสนใจวิ่งเดี๋ยว
ดาวดาวดาว ไม่สนใจขี้
ลาก่อนให้เพื่อนยาก